อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องของรองเท้าของ Keen นะครับ ตัว TARGHEE สี่นะฮะ อ่ะ อันนี้ มีสาวเอาไปลุยกิโล
สามวันสองคืนยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโลโดยประมาณ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองหยิบรองเท้ามาดูดิเป็นยังไงสภาพ
เออ
เยอะ
อันนี้เหรอ
สัมผัสแรกเป็นยังไงบ้าง
สัมผัสแรกที่ใส่ใส่ตอนแรกที่แรกคิดว่ามันหนัก แต่พอใส่สองข้างแล้วลองเดิน ไม่หนักนะ
อืม
พอใส่ไปแล้วคือพอเดินไปสักระยะคือรองเท้าไม่ได้ไม่ได้หนักเลย
อืมอืม
แล้วก็ล็อกข้อ
อืม
เอาอยู่ เหยียบอยู่นะ ไม่ไม่รู้สึกว่า เจ็บเท้า
ดูดอกหน่อยดิดอกเป็นไง อืมนี่ลุย
ทริปแรกยี่สิบห้ากิโลเลยนะอืม
ยี่สิบห้ากิโลครับเส้น แม่เหาะ
เอ่อ แม่เหาะ
อืม
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่า
เส้นทางเป็นไงบ้าง
เส้นทางที่นี่ ใบไม้อะมันคุม มันคุมทางเดิน แล้วคือโอกาสลื่นอะมีเยอะ แล้วก็หินลอยมีเยอะด้วย
อืม อืม
แล้วก็ทางชันด้วย
อืม
อืม
มีมีตำหนิอะไรบ้างไหม ขาดบ้างไหม
ไม่นะ ก็ได้อยู่ เอาอยู่ เพราะว่าใส่แทบไม่ได้ถอดเลย
อืม อืม
สามวันสองคืน
เจอฝนด้วย
เจอฝนด้วยค่ะ
เจอฝนทางชัน
เจอฝนทางชันแล้วก็ หินลอย มีเยอะแล้วก็คือทางอ่ะมันเป็นดินร่วน
อืม
แต่พอเหยียบลงไปแล้วก็ชุกลงไปเลยอืม
อืม อืม คิดว่าเป็นไงเหมาะไหมกับเดินป่าไทย
ถามว่าเหมาะไหม ก็เหมาะนะ เพราะว่าเวลาใส่จริงๆแล้วน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักเลย
อืม
คือเบาใส่แล้วสบายเท้า
อืม
เพราะว่าพอใส่เดินไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่งอ่ะ
อืมอืมกัดเท้าไหม
มันนุ่มนะ อืมไม่กัด ไม่กัดเลยแต่ถ้าเกิดคนกลัวก็คือใส่ถุงเท้าหนาหน่อย
อืมเท้าไหม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่ากลัวกลัวกัด ใส่ถุงเท้าหนานิดนึง
อืมยี่สิบสี่โลยี่สิบสี่ยี่สิบสี่โลแรก
ยี่สิบสี่โล ยี่สิบห้าโล
อืมยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโล
อ่าแล้วก็ไม่ ไม่แกะกล่อง
ใหม่แกะกล่อง
เทสเลย
เอามา test เลยค่ะ เอามา test เลย
อืม
ยี่สิบห้ากิโล
อ่ะมา
สบายสบาย
มาดู
อืม
มาดูรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเป็นไงบ้าง อืมก็หนังก็เก่าไปตามสภาพเพราะว่าเราเจอฝน
อ่า ลุย เราเจอฝนเจอทั้งโคลน
อ่าอ่าจะสวยอยู่
เจอทั้งฝุ่น
อืม อืมอืมนี่ไม่มีขาด
ไม่มี ชอบ มีสีชมพู
อืม อ๋อของผู้หญิง
ใช่ ชอบที่เป็นสีชมพูด้วย
อ่าแล้วก็อย่างอื่นมีอะไรไหม
อืม รู้สึก รู้สึกว่ารุ่นนี้จะ เคยใส่มารู้สึกอันนี้คือ ดี
ก็อีกตัวใหม่เออเออตัวใหม่
คือทำดีตัวใหม่คือทำดีแล้วก็ รูปแบบสวยขึ้น
โอเคอ่าดูดูแบบเพียวมากขึ้น
อืม ใช่
อืมอืมโอเค
นี่คือใส่ปกติก็ได้นะ
อืม
อืม
ไว้คลิปต่อไปเทสต่ออีก โอเค
ต้องไปเจอกันอีก อืม
TARGHEE สี่นะฮะ อืมของสาวๆ คลิปสีชมพู สภาพกลับมาเหมือนเดิมยี่สิบสี่โลเจอฝน
ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโลเจอฝน
เจอฝนเจอทางชัน
ทางชัน ทางดิ่ง
หินลอยทางดิ่ง
หินลอย แล้วก็ทางนิ่ม
ทางนิ่ม
ครบ
ครบ